มีแต่ในโทรทัศน์
พี่มุมซ้ายอย่ามามองนะ
ฮะ ทำไม
ผ้าอนามัยนะ
อือหือ
โสโครก
โอ้โหหอเราเจออย่างนี้เขาแล้ว
ผมพ่นให้
อือหือ ดูสิครับ
โอ้เกิดมา
อือหือเพิ่งเคยเห็นนะครับ โอ้โห ดู เห็นแต่ในทีวี พ่นยา พ่นยา เดินก็ไปพ่นยาให้หมดอะทุกอย่าง เพราะพวกนี้เดี๋ยวค่อยรื้อ ดูเครื่องเสียงดิ
ไม่ได้
ที่นี่ผมโอ้ยตายแล้ว
ไม่กล้าถอดรองเท้าเลย
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด อือหือ
มันอยู่ได้ยังไงวะ
กินโอ้โห อือหือ สุดยอด
ผมว่าห้องผมรกแล้วนะ
ยิ่งกว่าในทีวีอีกอะ อือหือ รีโมทแอร์อยู่ไหนวะเนี่ย
มีแอร์ด้วย
ขีดไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาขน เปิดประตูหลังห้องไว้อะ
โอ้โห
หนักเลยอะ หนอนขึ้นเลยชิบหายอ่ะ โอ้ แม่เจ้า อื้อหือ